เราไม่สามารถที่จะมั่นใจได้เลยครับว่าเราจะอยู่กันได้อีกหลายปีนะฉันจะได้มีโอกาสในการเป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะฉันจะได้ชรานะทุกวันนี้เนี่ยเราไปมั่นใจแบบนั้นไม่ได้เลยคุณผู้ชม ทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยนั่นคือสัญญาณหนึ่งที่อัลลอฮ์ทรงเมตตาให้เราได้รับรู้ว่าพระองค์ทรงให้โอกาสพระองค์ทรงประสงค์และพระองค์ทรงรู้ว่าเราเปลี่ยนแปลงได้เพราะอะไรถ้าหากว่าพระองค์ไม่ประสงค์ให้เราเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็คงไม่จำเป็นต้องตื่นขึ้นมาอีกแล้วถูกไหมผมและพี่น้องก็คือเมื่อคืนนี้หลับไปก็หลับไปเลยเลยซะเลยอะไรประมาณนี้ดังนั้นสัญญาณในยามเช้าที่ได้ตื่นขึ้นมาได้หายใจได้ละหมาดได้บอกรักกับคนในครอบครัวได้มีรอยยิ้มความรู้สึกเหล่านี้เป็นความรู้สึกที่เราต้องตระหนักต้องกตัญญูต้องรู้คุณว่านี่คือโอกาสที่อัลลอฮ์ทรงเมตตาให้เราได้เปลี่ยนเพราะอะไรวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของเราหรือเปล่าผมและพี่น้องไม่รู้หรอกว่าการกำหนดอายันที่อัลลอฮ์กำหนดมาให้กับเรานั้นเนี่ยถึงหรือยังซึ่งทุกคนมีโอกาสที่จะไปถึงจุดนั้นได้ทุกวันเราไม่สามารถที่จะมั่นใจได้เลยครับว่าเราจะอยู่กันได้อีกหลายปีนะฉันจะได้มีโอกาสในการเป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะฉันจะได้ชรานะทุกวันนี้เนี่ยเราไปมั่นใจแบบนั้นไม่ได้เลยคุณผู้ชม